รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีปีใหม่ครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกับนนท์และพี่ภูมิเช่นเคยค่ะ
วันนี้ภูมิโน้ตและก็ทีมงานขอใช้โอกาสนี้อวยพรคุณผู้ชมทางบ้านนะครับ
ค่ะ
ที่เคารพรักที่อยู่กับเรามาแสนนาน ก็อยากจะอวยพรให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขมากๆนะครับชีวิตความรักเนี่ยชูรักชูรสขึ้นครบทุกรสชาติเลยตลอดทั้งปีนี้กันเลยกันเนาะ
อืม ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะเรามีเคล็ดลับดีๆมามอบให้กับคุณผู้ชมเป็นเคล็ดลับที่จะสร้างความสุขตลอดปีใหม่นี้ปี
สาธุมีความสุขครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากคุณหมอสุกมลวิภาวีพลกุลค่ะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ
คนโสดยังไม่มีสามียังไม่มีภรรยา ขอให้คุณรื่นรมกับชีวิตการงาน ชีวิตส่วนตัวแล้วก็ชีวิตสังคม สิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว คืออิสรภาพของการมีชีวิตนะสำหรับคนที่มีชีวิตคู่ ทุกคู่สมรสเริ่มต้นชีวิตคู่ด้วยความรัก แต่จะเจ๊งหรือไม่เจ๊งอยู่ที่การสื่อสาร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชีวิตคู่นะครับต้องมีความสุขมากกว่าอยู่คนเดียว อันที่สองชีวิตต้องดีขึ้นครับ
พูดกับการกระทำแบบไหนที่ทำให้เราเสียใจมากกว่ากัน
การกระทำค่ะ
การกระทำค่ะ
วาจามากกว่าครับ ก็บอกเลิกอ้อมๆนะครับ มันเจ็บมากครับ
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว